สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เนาะน้องตัวเองกะซีมาพาทุกคนมาเบิ่งเนาะซึ่งตัวเองกะอยากรู้คือกันว่าเงินสมัยก่อนเนาะของประเทศไทยเนาะสมัยก่อนของประเทศไทยแม่นเพิ่นใช้เงินอีหยังแน่เนาะส่วนหลายมันจะเป็นเหรียญก้อนๆเนี่ยทุกคนแต่ว่าเงินที่น้องตุ๊กรู้ๆว่าที่ประเทศไทยเคยผ่าน สมัยก่อนที่เคยใช้มาก็จะเป็นเงินพุดด้วงพุดด้วงนะคะทุกคน อ่าแล้วแม่นึ่งก็เล่าให้ฟังว่าเงินพุดด้วงนี้แม่นึ่งเคยใช้เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นรุ่นแม่นึ่งค่ะแม่นึ่งเคยใช้ทุกคน แต่ว่าน้องตัวเองค่ะบ่บ่ฮู้ว่ามันมีเหนือนั้นอีกบ่ทุกคนมันมีหยังอีกบ่เนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะตัวเองก็สิได้เบิ่งไปพร้อมๆทุกคนเลยเนาะคนไหนที่เป็นคนไทยที่อยู่ในรุ่นยุคสมัยใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาแน่เนาะว่าทุกคนทันเกิดมาอยู่ในสมัยใดแล้วก็เคยใช้เหรียญแบบใดแด่เนาะซึ่งตัวเองเกิดมาในสมัยที่แบบว่าทันสมัยแล้วนะทุกคนก็เลยแบบใช้เงินที่แบบเป็นแบงก์เป็นเหรียญค่ะทุกคนส่วนเงินในสมัยก่อนเงินเป็นก้อนเป็นเหรียญเงินพวกนี้ก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้เห็นเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้เราสิมาเบิ่งแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งในวิดีโอหนึ่งเนาะซึ่งเพิ่นให้รายละเอียดที่แบบว่าโคตรดีเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปแล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้หลายๆนะเพราะว่าอ่าเป็นวิดีโอที่แบบว่าน้องตุ๊กเบิ่งแล้วแล้วเข้าใจขนาดเลยทุกคนแล้วก็ให้ความละเอียดขนาดเลยเนาะและหากว่าพี่ เอฟ ซี คนใดบ่ทันได้เบิ่งก็สามารถมารับชมรับฟังพร้อมน้องตุ๊กได้เด้อเนาะแต่ไปเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันเลยบ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะว่าเงินสมัยก่อนของประเทศไทยนี่เพิ่นใช้เหรียญหยังแด่เนาะแล้วก็มีตราแบบใดแด่เนาะแล้วก็การแลกค่าขายเปลี่ยนเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งในวิดีโอนี้กันเลย
เงินตราไทยมรดกของแผ่นดิน การใช้เงินตราในประเทศไทย เริ่มมาครั้นสมัยดินแดนเก่าแก่ชื่อสุวรรณภูมิ ประกอบไปด้วยอาณาจักรฟูนัน อาณาจักรทวารวดี อาณาจักรศรีวิชัย และอาณาจักรละโว ที่มีความเจริญรุ่งเรืองในเวลาใกล้เคียงกัน โดยแต่ละอาณาจักรมีการใช้เงินตราที่แตกต่างกันไป จากหลักฐานพบว่าเหรียญที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ในอาณาจักรฟูนัน ยุคสมัยต่อมาจากดินแดนสุวรรณภูมิ ที่มีการเปลี่ยนแปลงดินแดนในบางส่วน และยุบรวมดินแดนในบางส่วนเข้าด้วยกัน กำเนิดเป็นยุคแห่งความเป็นไทย คืออาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรล้านนาที่อยู่ทางตอนเหนือ และดินแดนทางใต้ ในยุคสมัยนี้ถือเป็นต้นกำเนิดของการใช้เงินพดด้วงที่เป็นเอกลักษณ์ของเงินไทยเริ่มใช้ในอาณาจักรสุโขทัย
อืม อันนี้เงินพุดด้วง
ต่อเนื่องไปจนถึงสมัยรัชกาลที่สี่ เงินพดด้วงถูกยกเลิกการผลิตและได้เปลี่ยนมาใช้เหรียญกษาปณ์ครั้งแรกในรัชกาลที่สี่ ต่อมาเงินพดด้วงถูกยกเลิกการใช้งานในรัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่สี่ทุกคน
และใช้เหรียญกษาปณ์อย่างเป็นทางการ จวบจนปัจจุบัน
โอ้แสดงว่า
จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเงินตราไทยที่ใช้แลกเปลี่ยนค้าขายเริ่มขึ้นประมาณปีพุทธศักราช
สงสัยว่าต้อง ต้องมีหลายเหรียญแน่เลยทุกคน
หกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บนแผ่นดินสุวรรณภูมิ ซึ่งได้รับอิทธิพลการปกครองจากวัฒนธรรมอินเดียและความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ ในอาณาจักรฟูนันเงินตรามักทำด้วยโลหะเงิน ตรงกลางมีสัญลักษณ์สีวัสสะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระนารายณ์มีรูปดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อยู่ด้านบน ถัดลงมาทางด้านขวามีบันดอกคือกองเล็กที่ใช้ในพิธีทางศาสนา
อืม
ด้านซ้ายมีเครื่องหมายสวัสดิกะส่วนด้านหลังอีกด้านเป็นรูปพระอาทิตย์ครึ่งดวงแผ่รัศมีและมีจุดไข่ปลาเรียงสองแถวการใช้เงินตรานี้ค่อยๆหายไปในช่วงปลายพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลังจากที่อาณาจักร้ฟูนันหมดอำนาจลง
โอ ถือว่าโดนแล้วทุกคนเนาะ
ประมาณปีพุทธศักราช
ป้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเป็นช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองของอาณาจักรทวารวดีคำว่าทวารวดีหมายถึงเมืองหลายประตูคือเป็นเมืองที่สามารถเดินทางได้ทั้งทางบกและทางทะเลมีการค้าขายกับต่างแดนตลอดเวลาการแลกเปลี่ยนเงินตราใช้เป็นค่าน้ำหนักของโลหะเงิน
โดนคัก ตั้งแต่สมัยก่อนพู้นเนาะ เงินนี่ก็ชั่งน้ำหนักอีกเด้ทุกคน <laughs>
เหรียญที่สำคัญได้แก่ เหรียญรูปสังใหญ่รูปสังเล็กรูปปุรณกัตและรูปธรรมจักรอีกด้านของทุกเหรียญมีสัญลักษณ์สีวัสสะต่อมาขอมได้ขยายอิทธิพลเข้ามาทำให้อาณาจักรทวารวดีล่มสลายในปีพุทธศักราช
อืม มีหลายเหรียญเนาะ แล้วก็ มีหลายสัญลักษณ์นำอีก
หนึ่งพันหกร้อย อาณาจักรศรีวิชัยเป็นอาณาจักรทางตอนใต้ที่มีความรุ่งเรืองจากการค้าขายทางทะเลกับชาวต่างชาติในช่วงปีพุทธศักราชหนึ่งพันสามร้อย
โอ้มี มันมันมีแต่ละอาณาจักรอีกเด้ทุกคนแบบมันจะแยกออกมาบ่อันนี้ก็
เงินที่ใช้ในท้องถิ่นมีสองประเภท
บ่บ่บ่ค่อยแน่ใจ
เงินดอกจันและเงินน้ำโม
เงินดอกจัน
เงินดอกจัน ทำด้วยโลหะเงินและทองคำบนเหรียญมีตราสีแฉกอีกด้านมีอักษรสันสกฤตอ่านว่าวรแปลว่าประเสริฐ ส่วนเงินน้ำมูทำจากแร่เงินผสมพลวงบนเหรียญมีอักษรสันสกฤตโบราณคล้ายหนออีกด้านมีรอยบากเงินทั้งสองได้รับอิทธิพลการออกแบบมาจากอินเดียอาหรับและจีน
อืม เงิน นะโม อินเดียอาหรับและจีนสามประเทศพุ่นน่ะทุกคน
ภายใต้ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรทวารวดีและอาณาจักรศรีวิชัยยังมีอาณาจักรละโวเป็นอาณาจักรเก่าแก่ได้รับอิทธิพลทางศาสนามาจากขอม เหรียญมักทำจากโลหะเงิน มีอักษรสันสกฤตโบราณอ่านว่าลอวออีกด้านอ่านว่าปุระหมายถึงเมืองละโวต่อมาในปีพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก
อืม รอวอ คล้ายภาษาจีนเลย <laughs>
เมืองละโวได้รวมเข้ากับอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยประดิษฐ์เงินพดด้วงนับเป็นเอกลักษณ์แรกเริ่มของเงินตราไทยทำจากโลหะเงินมีตราพระแสงจักรซึ่งเป็นตราประจำแผ่นดิน
ส่วนหลายเงินก็จะทำจากโลหะเงินเนาะเป็นเงินสมัยก่อน
และมีการใช้เบี้ยหรือหอยเบี้ยเป็นเงินปลีกและมีมูลค่าต่ำกว่าเงินพดด้วงอาณาจักรนี้มีความสัมพันธ์ทางการค้าที่ดีกับอาณาจักรทางตอนเหนือคืออาณาจักรล้านนา
อืม
อาณาจักรล้านนาสถาปนาขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้ามีการผูกสัมพันธ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจกับอาณาจักรล้านช้างและอาณาจักรสุโขทัย
อาณาจักรล้านนา ประเทศไทยนี่มีหลายอาณาจักรเนาะทุกคน
เงินตราที่ใช้มีหลายรูปแบบ ใช้ชื่อเรียกตามลักษณะรูปทรง เช่น เงินเจียงหรือเงินขาคีม เงินท็อก เงินดอกไม้ และเงินใบไม้ ซึ่งเงินเจียงจัดว่ามีมูลค่าสูงสุด
แต่ละเงิน
และเป็นเงินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของอาณาจักรล้านนา ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ เงินเจียงหรือเงินขาคีมทำด้วยโลหะเงิน ลักษณะเหมือนเกือกม้าสองอันประกบกัน ประกอบด้วยสามสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงชื่อเมืองที่ผลิต
อ๋อ
ตราเจ้าเมืองและค่าน้ำหนัก
เพิ่นก็สร้างเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ แต่ละเงินจะแตกต่างกันเลย
แตกต่างจากเงินท็อกที่ใช้ชื่อเรียกตามสถานที่ผลิตและรูปทรงได้แก่เงินท็อกเชียงใหม่
เงินทอก
หรือชาวบ้านเรียกว่าเงินหอยทำจากเงินผสมตะกั่วดำ
โอ้เงินทอกเชียงใหม่
เงินดอกไม้หรือเงินผักชีทำด้วยโลหะเงิน มีลวดลายรูปผักชีหรือลักษณะคล้ายดอกไม้เงินใบไม้หรือเงินเส้นทำด้วยทองแดงผสมทองเหลือง
มีเงินดอกไม้เงินผักชีนำอีก
ด้านหน้ามีรูปทรงนูนต่ำเป็นรูปใบไม้หรือลายเส้น
เงินใบไม้เหรียญนะคะ
ในยุคสมัยแห่งความเป็นไทย มีดินแดนทางใต้ที่มีความรุ่งเรืองทางการค้ากับชาวจีนและชาวอาหรับ
อาหรับกับจีน
ได้แก่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส พัทลุงและสุราษฎร์ธานี
อันนี้เป็นส่วนของภาคใต้เลยเนาะ
มีการผลิตเงินตราอีแปะดีบุก หรือชาวบ้านเรียกว่าเบี้ย ทำจากตะกั่วดำผสมดีบุก โดยมีจารึกอักษรไทย จีน และอาหรับลงบนเหรียญ หลังจากอาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง จึงรวมเข้ากับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา เกิดเป็นยุคสมัยแห่งความเกรียงไกรที่ครอบครองดินแดนยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี เนื่องจากมีการจัดระเบียบทางการเมืองและเศรษฐกิจ อีกทั้งเป็นเมืองท่าที่มีการค้าขายทางเรือกับชาวต่างชาติ เงินตราที่ใช้ยังคงเป็นเงินทดด้วงที่มีการดัดแปลงเล็กน้อยจากสมัยสุโขทัย
อู้ส่วนหลายก็จะเป็นเงินพดดวงเนาะทุกคน
มีตราประทับสองตาคือ ตราพระแสงจักรและตราประจำรัชกาลต่างๆแต่กระนั้นกรุงศรีอยุธยาก็ได้ล่มสลายให้กับพม่าในปีพุทธศักราช
อู้หลายตาเลย
สองพันสามร้อยสิบ และได้กำเนิดยุคใหม่คือกรุงธนบุรี โดยมีพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นผู้กอบกู้แผ่นดินกลับคืนจากพม่า ยุคกรุงธนบุรีที่ปกครองโดยพระเจ้าตากสินมหาราชได้มีการฟื้นฟูเศรษฐกิจค้าขายกับต่างประเทศ เงินตราที่ใช้จึงยังคงเป็นเงินทดด้วงตราแสงจักรและตราประจำรัชกาลเป็นตราตรีศูลคืออาวุธของพระศิวะ
อืม เงินพดด้วงอีกแล้ว
แต่ในช่วงปลายรัชกาลปีพุทธศักราช สามพันสามร้อยยี่สิบห้า เกิดการก่อกบฏบังคับให้พระเจ้าตากสินออกบวชและกักขังตัวไว้ เรื่องถึงสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกจึงคุมทัพจากกรุงรัตนโกสินทร์กลับมาปราบจลาจลและบรรดาขุนนางได้อัญเชิญขึ้นเป็นปฐมมหากษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งใช้เงินทดด้วงตาแสงจักรและตราบัวนาโล
โอ้ ขนลุกเลย <laughs> ทุกคนเวลาน้องตุ๊กเบิ่งน้ำตาน้องตุ๊กจะไหลแล้วขนลุกเลยเออ
ในยุคสมัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นยุคที่รุ่งเรืองทางด้านศิลปวัฒนธรรม และเศรษฐกิจทางการค้ากับจีน
อืม
โปรตุเกส และอังกฤษ เงินที่ใช้เป็นเงินพดด้วงตราแสงจักรและตราครุฑ เนื่องจากท่านมีชื่อเดิมว่า
แสดงว่าประเทศไทยนี่แบบว่า
หมายถึง
เอ่อ
ชิมพลี คือวิมานของครุฑ
สมัยไทยทุกคนแบบประเทศไทยที่แบบรู้จักกับหลายๆประเทศเลยเนาะ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
เพราะว่าในนี้แบบมีหลายๆประเทศที่แบบมาอยู่ร่วมกันในการเหรียญในการใช้เหรียญเนี่ยต่างๆสินะ
เป็นยุคทองแห่งการค้าขายกับชาวเอเชียและชาวยุโรปเพราะอนุญาตให้ค้าขายอย่างเสรี เงินที่ใช้ยังคงเป็นเงินพดด้วงตราแสงจักรและตราปราสาท
เงินพุดด้วงอีกแล้ว <laughs> แสดงว่าเงินพุดด้วงนี้ถือว่าเป็นเป็นเงินที่แบบว่ามีค่าแฮงอะไรเนาะ
เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีชื่อเดิมว่า ทับหมายถึงปราสาทก็คือที่ประทับ
มีค่าในแต่ละยุคกันแหละทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นในยุคนี้ก็ยังยังมีค่าคือกันเพราะว่าหาหาเห็นยาก
ในยุคสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นยุคสุดท้ายที่มีการใช้เงินพดด้วงตราแสงจักรและตรามงกุฎ เพราะมีชื่อเดิมว่าเจ้าฟ้ามงกุฎ เนื่องจากประเทศมหาอำนาจทางตะวันตกเข้ามาล่าอาณานิคมในทวีปเอเชียทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายเช่นการประกาศยกเลิกการผลิตเงินพดด้วงและมีการซื้อเครื่องผลิตเหรียญกระสาบแรงดันไอน้ำจากประเทศอังกฤษ
เงินพุดด้วงก็ สิเอ่อ มีตราที่แบบบ่คือกัน แต่ละตราก็แตกต่างกันเนาะ
ผลิตเหรียญเงินออกใช้ชุดแรก เป็นตราพระมหามงกุฎ ด้านหลังเป็นรูปช้างในวงจักร และมีดาวบอกราคาที่ขอบเหรียญ
อืม
ในสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ห้า
ทรงรับสั่งให้สร้างโรงกระสาบแห่งใหม่ขึ้น ผลิตเหรียญเงินตราพระบรมรูปและตราประจำแผ่นดิน เป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีรูปพระมหากษัตริย์อยู่บนเหรียญตามแบบสากลเป็นต้นแบบใช้ในรัชกาลอื่นสืบต่อมาประกาศยกเลิกใช้เงินพดด้วงในปีพุทธศักราช
โอ้รัชกาลที่ห้าแบบเริ่มมีอ่ารูปพระเจ้าอยู่หัวที่แบบมีอยู่ในเหรียญนั้นเนาะ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด วิวัฒนาการเงินตราไทยตั้งแต่ดินแดนสุวรรณภูมิ ลวดลายต่างๆบนเหรียญมักจะได้รับอิทธิพลมาจากความเชื่อทางศาสนา
อืม
และการค้าขายกับชาวต่างชาติ โดยมีการเรียกชื่อเงินตราตามลักษณะรูปทรงที่พบเห็น และแหล่งที่ผลิตเงิน วัสดุที่ใช้คือแร่เงินเป็นส่วนใหญ่ หลังจากถือกำเนิดยุคสมัยแห่งความเป็นไทย เงินพดด้วงถือเป็นเงินตราหลักที่สำคัญ ที่เป็นเอกลักษณ์แสดงถึงชนชาติไทยอันเป็นปึกแผ่นมากขึ้น มีการใช้ติดต่อกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
อ๋อ
กรุงศรีอยุธยา และกรุงธนบุรี จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สี่ ซึ่งมีการเปลี่ยนตราสัญลักษณ์ตามรัชกาล การใช้อัตราการแลกเปลี่ยนสินค้า โดยการวัดค่าน้ำหนักของเงิน จากนั้นจึงเปลี่ยนมาใช้เหรียญกระสาบตามแบบสากล และพัฒนารูปแบบลวดลาย วัสดุที่ใช้ในการผลิตเหรียญกระสาบเรื่อยมาตามยุคสมัย
อ๋อ
จนถึงปัจจุบัน
อืม ต้องขอบคุณวิดีโอนี้หลายๆเด้อทุกคน เพราะว่าได้เรียนรู้อย่างหลายๆอย่างเลยเกี่ยวกับการใช้เงินในสมัยก่อนของคนประเทศไทยเนาะส่วนหลายก็จะเป็นอ่าเท่าๆที่ฟังมาเนาะส่วนหลายก็จะเป็นอ่าพวกอ่า จะได้แบบพวกเงินในการสร้างอะนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างเลยก็จะเป็นเงินพุดด้วงเนาะทุกคนก็คือใช้ตั้งแต่ใดมาเนาะทุกคนแล้วก็ในแต่ละเงินพุดด้วงท่านจะมีตราที่แบบแตกต่างกันไปเนาะแล้วก็เพิ่นน่าจะยึดใช้เงินพุดด้วงตั้งแต่หน้ารัชกาลที่สี่บ่ทุกคนนะเท่าที่ฟังมาเมื่อกี้เนาะเพราะว่ารัชกาลที่ห้านี่เพิ่นจะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นอ่ารูปพระเจ้าอยู่หัวเนาะที่มีรูปในตราของเหรียญนั้นเนาะทุกคนเนาะก็สิมีรูปพระเจ้าอยู่หัวอยู่ตรงนั้นแล้วก็อีกอย่างเลยก็เริ่มใช้จนมาฮอดปัจจุบันซึ่งแม่นึงเองเพิ่นอ่าเคยอันนี้แม่นึงก็เว้าให้ฟังอยู่ว่าแม่นึงเคยใช้ในเงินพุดด้วงเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นก็เพิ่นใช้บ่กี่ปีแล้วเพิ่นก็มาเปลี่ยนใช้เป็นเงินเหรียญที่มีรูปพระเจ้าอยู่หัวติดอยู่เนาะ แสดงว่าในการค้าขายของประเทศไทยในสมัยก่อนนี่ก็ อ่าถือว่าเป็นอีกอย่างที่แบบดีเนาะบ่แปลกใจที่ที่ประเทศไทยจะพัฒนาได้ไวปานนี้ทุกคนแล้วก็อีกอย่างเลยตัวเองเคยเห็นหม้องผลิตเงินของประเทศไทยก็คือหม้องแม่พิมพ์เนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าแม่พิมพ์เงินเนาะทุกคนที่อ่า แถวน้องตุ๊กไปแถวอ่า มอมอกรุงเทพนะคะทุกคนก็คือแถวนั้นแหละน้องตุ๊กจะนั่งตุ๊กไปจองตั๋วแล้วตัวเองก็เลยขี่ผ่านก็เลยเห็นนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างเลยเนาะอ่า เงินของประเทศไทยทั้งกะในสมัยก่อนเงินของประเทศไทยนะทุกคนกะ รูปภาพของเหรียญ รูปทรงของเหรียญเป็นอะไรหลายคนจะเอิ้นตามนั้นเลยเนาะทุกคนก็แล้วแต่คนจะเอิ้นอันนี้ถือว่าเออได้เรียนรู้ไปเนาะก็ขอบคุณวิดีโอนี้หลายเนาะคือว่าได้รายละเอียดถือว่าดีที่สุดเลยเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้น้องติงก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าหากว่าใครที่มาคลิปนี้ก็ต้องไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาคลิปต่อไปในเด้อแล้วก็วันนี้ดีใจหลายๆที่ได้มาเบิ่งและได้มารับรู้แบบนี้เนาะว่าเออสมัยแต่ก่อนของประเทศไทยนี่ถือว่าได้ร่วมการค้าขายกับหลายๆประเทศเนาะทุกคนถึงบ่แปลกใจที่ว่าเออประเทศไทยได้รับการพัฒนาและก็ด้วยความตั้งใจการพัฒนาของประเทศไทยจึงเฮ็ดให้ชาวต่างชาตินิยมเข้ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็มาชื่นชมประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่พัฒนาเร็วแล้วก็ความสะอาดแล้วก็ทุกอย่างคือมันดีสุดๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเดขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่มาติดตามและก็เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กมาโดยตลอดจังใดก็อย่าลืมมาอุดหนุนหมูแดดเดียวของน้องตุ๊กเด้อเนาะเดี๋ยวตีขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย